ครับสำหรับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นคณะนำร่องนะครับในการทำกิจกรรมที่ใช้ เอ็ม ไอ โอ นะครับมาบูรณาการกับการทำงานนะครับสิ่งที่ เห็น ได้ชัดเลยนะครับจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการทำงานก็คือ บุคลากรของเรานะครับก็มีวิธีการจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นจากการทำงานได้ดีขึ้นนะครับมีสตินะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียกว่า มี มีคำพูดให้เกิดทัศนคตินะครับในเชิงบวกมากขึ้นนะครับมีการทำงานที่เป็น มีลักษณะการคิดบวกซึ่งก็ส่งผลไปถึง เรียกว่าการทำงานเป็นทีมนะครับที่มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็องค์กรเนี่ยก็มี ยิ้มแย้มแจ่มใสบรรยากาศดีครับก็ต้อง ขอบคุณครับที่มี เอ็ม ไอ โอ เข้ามาในองค์กร คณะครุศาสตร์ครับ
เนื่องจากว่าคณะครุศาสตร์เป็น คณะที่เป็นแกนนำนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับในการ ทำสติในองค์กรนะครับก็เลย รับหน้าที่ในการ พัฒนา บุคลากรสายสนับสนุนและคณาจารย์รวมถึงนักศึกษานะครับที่จะดำเนินการในการ พัฒนาสติในองค์กรนะครับซึ่งเราได้มีการส่งท่านอาจารย์ที่เป็นแกนนำเพื่อไปเป็นวิทยากรนะครับไปอบรมที่เขื่อนสิริกิติ์ นะครับในจำนวนสิบท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการ ส่งเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนนะครับไปรับการฝึกอบรมนะครับ เอ็ม ไอ โอ ที่ รีสอร์ทที่ศรีสัชนาลัยนะครับ และก็ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนทุกท่านนะครับที่เข้าอบรมในครั้งนั้นก็กลับมาได้มาทำ สมาธิเพื่อมีสติในองค์กรในการทำงานในองค์กรนะครับซึ่ง เราได้ ดำเนินการนะครับโดยการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนนะครับได้ ทำตามที่ได้รับการฝึกอบรมมานะครับก็คือทำสมาธิเพื่อให้มีสติในองค์กรนะครับโดยการก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับก็จะมีการ ทำสมาธิพร้อมกันนะครับถ้าในกรณีที่ไม่พร้อมกันนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำสมาธิที่โต๊ะทำงานของตัวเองนะครับซึ่งทุกคนก็ได้ทำ ตามที่ตัวเองได้รับ การแนะนำนะครับได้รับการอบรมมาในครั้งนั้นนะครับจากนั้นนะครับก็มีการ เป็นเฟสที่สองนะครับในการ ทำก็คือว่าทางคณะครุศาสตร์ก็จะให้คณาจารย์นะครับที่เป็นแกนนำไปรับการฝึกอบรมมานะครับให้มาเป็นผู้ที่ ฝึกอบรมไปสู่นักศึกษาอันนั้นเป็นเฟสถัดไปนะครับที่เราจะดำเนินการนอกจากนี้นะครับเวลาเราจัดดำเนินการ ฝึกอบรมให้กับนักศึกษาที่เป็น ครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับเราก็มีการทำ สมาธิในการเข้าประชุมอบรมสัมมนาในครั้งนั้นๆนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการ ที่ผ่านไปเมื่อ ไม่นานนักนี่นะครับก็คือนักศึกษาในโครงการครูรักถิ่นนะครับที่เราจัดอบรมให้กับเขาในช่วง สองสาม วันนะครับเราก็มีการให้นักศึกษาหรือผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะครับได้ทำสมาธิเพื่อให้มีสติในการเรียนรู้ในการที่จะอบรมพัฒนาต่อไปครับนอกจากนี้นะครับเราก็มีการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนของเรานะครับที่เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยมีการติดตั้งแอปนะครับเพื่อ เตือนสติของตัวเองนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะตั้งในเวลาที่ไม่ตรงกันแล้วแต่แต่ละบุคคลตามความถนัดนะครับ นอกจากนี้ทางคณะ นะครับคณะครุศาสตร์ก็ได้จัดทำสติกเกอร์ เพื่อมอบให้กับ บุคลากรสายสนับสนุนนะครับได้ นำไปแขวน ไว้ในบริเวณที่ตนเองมองเห็นได้ชัดเจนนะครับเพื่อเป็นการ เตือนสติของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อเพื่อให้ มีสติในการทำงานนะครับมีสติในตน สติในการทำงานและก็จะเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรที่มีสติและก็มี การดำเนินการที่ได้ผล ตามที่เป้าหมายพึงประสงค์นะครับ
ก็หลังจากที่ได้อบรมเรื่องของการใช้สติไปแล้วเนี่ย ได้นำกลับมาใช้กับตัวเองก็คือ เมื่อก่อนจะค่อนข้างที่จะใส่ใจกับคำพูดคน จะเหมือนกับไม่ปล่อยวางอะค่ะแต่พอไปอบรมเรื่องของสติแล้วเนี่ย เราเราทำให้เรารู้ว่าแทนที่เราจะใส่ใจกับคนเนี่ยให้เรามาเอาใจใส่กับงานแล้วเราจะสนุกกับงาน พอเราสนุกกับงานเราก็จะสนุกกับคนไปด้วย จะทำให้เราเข้าใจคน แล้วก็จากที่เคยอารมณ์ร้อนเวลาที่เด็กมาถามงานบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆเนี่ย ทำให้เราใจเย็นลงว่าเด็กแต่ละคนที่มาถามเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยทำให้เรา เอ่อ เหมือนกับใช้สติมากขึ้นค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายกับเด็กหรือไม่ก็จะเขียนไว้ว่า ถ้าถามเรื่องนี้ จะต้องทำยังไง ค่ะ
หลังจากที่อบรมเรื่องสติในองค์กรแล้วทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยใจเย็นขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้น และสามารถนำเรื่องสติมาปรับใช้กับการทำงานของเราก็คือสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานที่เข้ามา หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสำเร็จภายในเวลาที่กำหนดและนอกจากนี้ยังนำเรื่องสติในการฟังมาใช้ในการประชุมทำให้สามารถจับประเด็นต่างๆสามารถจับประเด็นเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น รู้จักคิดก่อนพูดหรือก่อนนำเสนอความคิดเห็นใดๆสติจะไม่แตกถ้าสามารถแยกอารมณ์ออกจากเนื้อหาสาระ